เกิดอะไรขึ้น เอก รังสิโรจน์ขอหันหลังให้ละคร หลังเดินเส้นทางใหม่ที่ชอบ ถือเป็นพระเอกสายบู๊ขวัญใจใครหลายๆคนสำหรับเอก รังสิโรจน์ พันธุ์เพ็งที่มีผลงานละครบู๊ออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆบ่นเสียดายเมื่อเอก รังสิโรจน์ได้มีการเปิดใจถึงกระแสข่าวที่ว่าจะเลิกงานละครไปทำงานอย่างอื่น โดยมุ่งไปที่งานเพลงเป็นเรื่องที่คิดมานานแล้ว เพราะได้รับการต้อนรับจากวงการเพลงดี โดยเอก รังสิโรจน์เผยว่าตอนนี้ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องละครเลย เพราะผมโฟกัสเรื่องงานเพลง เรากำลังทำคอนเสิร์ต ทำดนตรีในนามกลุ่ม 3 คน มีผมและน้องชายอีก 2 คนคือ นมสด 4S และเอิร์ธ 4S ก็ยอมรับว่ากำลังเตรียมเพลงใหม่เป็นแนวโจ๊ะโจ๊ะ เอก รังสิโรจน์ยังเผยต่ออีกว่า ทาง 4S เป็นคนทำคิวคอนเสิร์ตให้ คือเดินสายเป็นคอนเสิร์ตรำวง เป็นลูกทุ่งโจ๊ะ ก็มีงานเรื่อยๆ ปลายปีก็มีจองเอาไว้หลายที่ แต่ยังไม่ทราบรายละเอียด ก็คงไม่ได้มาละครพักใหญ่เลย ไปงานทางนี้แล้ว ก็อยากฝากนะครับ ผมมาทำคอนเสิร์ตลูกทุ่งรำวงในนาม เอก รังสิโรจน์แล้ว ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ